เดี๋ยวขึ้นแล้วนะครับก็เห็ดครบมาแล้วครับลวกๆครับ <laughs> อู้หยาบหยาบหยาบเลยพันต้น โอ้น้ำโอ้หมุนน้ำขึ้นไปแล้วครับ โอ้นั่นเด้อครับหังใหญ่อยู่ กระน้ำมานะครับเพิ่งนะครับเพิ่งบุญครับเต้นแล้วครับ เต้นแล้วเต้นแล้ว เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว
พอแล้ว เจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ อิหยังล่ะ น้ำปลาคำ
น้ำ ตอนนี้เขาซ่อนท้ายกันอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งกันอยู่นี่นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแบบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับ <laughs> กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกกับพันต้นนะครับมื้อนี้ก็ มาน้ำผึ้งอีกแล้วนะครับก็มาซ้ำไม้เก่าๆนะครับ เมื่อวานนี้พ่อไป2หังนะครับก็ได้หังเดียวนะครับหังนั่นมันอ่อน3ดิ
สามหัง แม่น
แม่นบ่3นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้อนี้สิพ่อบ่นะครับ ก็ ย่านได้เดิน 3-4 โลอีกอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ ก็ลุ้นกันเบิ่งนะครับ ปลาบักทันคือเก่านะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกถ้าชื่นชอบคลิปนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผ่านต้นกับ TikTok นะครับมื้อนี้ไปลุ้นพร้อมกันครับขอให้ได้เด้อครับไป go go ตอนนี้เขาได้ทิศทางเพิงแล้วนะครับก็
ผลไม้เขาก็ได้ครับ
ไปพูดนะครับซื้อบักทันล้มมาพร้อมนะครับ <laughs> บักพุทรา บ้านผมเอิ้นบักทันนะครับเนี่ย แล้วทันล่ะ
แอปเปิล เธอล่ะทันไหม
<laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับว่า เขาสิพ้อบ่ไปทางนั้นนะครับถ้าอยู่ในสวนเขาอยู่บ้านเขาอาจสิบ่ได้นะครับ
ได้คือเขา
เดี๋ยวค่อยไปเริ่มต้นใหม่นะครับ <laughs> ไปครับพี่น้องนำมันไปเลย กระน้ำมานะครับเพิงนะครับเพิงบุญครับเต้นแล้วครับเต้นแล้ว <laughs> เต้นแล้ว
ดึงดึง พอแล้วเจ้าเห็นบอกนะ ยังเหลือน้ำปลาคำ
น้ำ โอ้ห้ามเถอะครับพี่น้องครับ มือนี้บ่แห้วแล้วครับบ่แห้ว โอ้โอ้เห็นบ่ล่ะ โอ้บุญเลยครับ นั่นเด้อนั่นเด้อเดี๋ยวมือถือซูมให้เบิ่งนะครับ โอ้หวังว่าสิอ่อนขาวอักลากนะครับ น้ำนี่บ่หวังหรอกนะครับเพราะว่า
บ่เอาแล้วครับน้ำ
มันบ่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ครับฝนมันตกนะครับ นั่นเลยครับพี่น้องกลางจอ เดี๋ยวมือถือซูมให้เบิ่งโอ้ เกี่ยวแล้วครับมือนี้ครับเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปย่างเมืองจากน้อยครับเพื่อมีคู่กันนะครับ ก็ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวพอกันทั้งๆนะครับไป เดี๋ยวขึ้นแล้วนะครับก็เห็ดครบมาแล้วครับลวกๆครับ <laughs> ไปฟังพูดแล้วบ่มีนะครับ เดี๋ยวเราลุยห้างนี้ก่อนนะครับ เห็นแล้วต้องฟ้าวเอา
งั้นครับ
เดี๋ยวบ่ได้ <laughs> เจอกันทั้งเทิงครับไป ไปครับพี่น้องลุย เอ้ย หอบแดอย่าว่ากันเด้อครับ <laughs> บ่แดละ หอบหลายเลยล่ะ บ่ค่อยได้ขึ้นต้นไม้ โอ้หยาบหยาบหยาบเลยพันต้น ฮะ โอ้พี่น้องหยาบหยาบเลย เดี๋ยวล้นก่อนนะครับ อยู่นั่นเด้อนะ เดี๋ยวแตก อยู่ทางล่างบอกว่าสิได้จากแม่นอซั่นวะ บ่ได้หรอก ควันบ่ถึงครับ นี่มัม เกาะหำ โอ้ ไม่เกาะหำแม่ เขาต้องให้เพิงแตกควันนะพี่น้อง ควันสิแตกมาใส่เฮาเนาะครับ โอเค โอ้
เป็นไง
ถือจักน้อยแล้วน่าสิเต็มนะครับ พูดนะทางนั้นน่ะโอ้พันต้นเห็นบ่พูดอ่ะ พูดอ่ะ
เดี๋ยว
พูดอ่ะ
หมดอ่ะ
หยาบหยาบหยาบพูดอ่ะ
โอ้ยเท่เหรอ
อย่าดิ้นแหงเด้อ อย่าดิ้นแหง อาจจะบอก
เสียงผมคือเศร้าเสียง หอบเสียงมัน
โอเค
อยากถึงพึ่งตอด ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ไปไหมไตไปรูปไหม โอ้แต่ยานเถอะเนาะฮังนี่ หยาบหยาบหยาบครับพี่น้อง
โอ้
เต็มพันต้น เต็มครับ
เต็มประเทศแล้วน้ำเต็มเลยวะ
ฮะ เอาทางแม่ซะน่ะ พูดนะครับพี่น้องวาย
ว้ายมันเต็มแล้วตั้งแต่
บ่เต็มแล้วจังซี่โอ้ลักมาอยู่แต่โดนปานใดวะ ถอดแล้วพี่น้อง เฮ้ยก็เป็นจังซั่น
น้ำมีมั้เนาะ
พี่น้องเพิ่งถอดแล้ว
มันก็บ่เขา
เอา
เอาไปครบเลย
หอยไว้ครับ
นี่
เนี่ยครับเนี่ยหอยตรงนี้เนี่ย
ต้องเรียกมึงไง
เอา โอ้น้ำโอ้ หมุนน้ำกันไปแล้วครับ โอ้ หางใหญ่อยู่ครับโอ้มีน้ำบ่เนาะ
น้ำบ่มี
ทางน้ำเด้อ
ผมไม่มีที่ยืน
น้ำเด้อพี่น้อง พูดนะ กวดกวดกวดเลย
ไม่เข้าเลย
เออ
ไม่กิน
หักน้ำก่อนครับ อู้เกาะมือ
ไม่เข้าเด้อ
ฟ้าว ไว้
ไอ้บุขึ้นมาทางตรงนี้
แล้วผมสิทายอยู่นี่แล้ว โอ้นั่นพี่น้อง เดี๋ยว โอ้นั่นเด้อครับหังใหญ่อยู่ แต่มัน แก่ถอดแล้วนะครับ
ไทย
นี่นะครับโอ้ใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ย บ่เวิร์กซะแล้วครับคิดว่าสิขาวอากลากไหม ตาย ไอ้ <laughs> เดี๋ยวจัดแจงสถานที่สักครู่นะครับพี่น้องครับ โอ้คอยมีตรงกลางจักหน่อยเด้อ
โอ้ย
ฮั่นน่ะ ได้แท้เด้อเจ้า
ผมตกคนเถอะ เดี๋ยวผมทางให้แป๊บนึง
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง กวาดทั้งพี่ดู กวาดทั้งพี่ดู
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่ที่กระเทียบคือเก่าน่ะ
แต่บ่เห็นน้ำเด้อ น้ำเป็นไง
ว้ายน้ำบ่มีเลย
เอาครับ
อาจจะมีอยู่หน่อยนึงแต่ว่าปิดตาครับ
ยังน้อยก็ได้ตัวอ่อนนะครับ จับแม่เพิงออกจากอันนี้ให้ผมได้เลยออกแล้ว มีไรค้าบ่ นั่นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปซูมทั้งเทิงให้เบิ่งพี่น้องสักครู่ครับได้ตัวอ่อนอยู่ งามอยู่อาจจะเป็นรอบสองนะครับ สักครู่ครับ ตอนนี้เขาซ่อนท้ายกันอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เพิ่งกันอยู่นี่นะครับ โอ้โอเคอยู่นะครับก็พอได้ตัวอ่อนรอบสองก็งามนะครับ นั่นนะครับกวาดให้ผมเบิ่งนะครับพันต้นครับ พี่น้องได้เห็นหังนะครับ นี่ครับนั่นนะครับ โอ้น้ำใหญ่อยู่ แต่บ่มี โอ้ ทู
ผม ก็
กุบเลย ให้และติ หอมกุบเลยว่ะ เอาเลย หลายกล้องเลยครับพูด จัดไป ก็ขอไปนะครับพี่น้องครับพอได้ ขายนะครับก็อย่าว่ากันนะครับอันนี้ก็โอเคอยู่นะครับก็อ่อนอยู่ ในระดับหนึ่ง <laughs> โอ
นี่ครับ
้ อยู่ยากว่ะ
เอาอย่างเดียวเด็กส่วนเลย
สิ
สาม
สามก็ได้ครับ
สามสามเดียว
สาม โอ้โหเกี่ยว ทางนี้ก็ขอเบิดด้วยครับพี่น้องครับมันก็อ่อนอยู่นะครับ
โอ้ย โดนมือติวะ
ไม่ยัง ตอนมือดิ
วะ
อย่าร้อนอย่าร้อน
นี่ครับ
โอเคครับ อยู่ยากว่ะเก็บหำขนาด
นี่ก็เสียบอยู่เนาะ
โอ้แซ่บเลยเว้ยอ่อนรอบสองรอบสองเพิ่งรอบสองกันยังซี่แล้วนะครับ
โอ้ โอ้
บ่แม่นรอบแรกนะครับโอ้เสียดายบ่มีน้ำนะครับถ้าฝนบ่ตกนี่ คักอยู่นะครับ นี่เด้อครับ
แค่มันลอยอยู่โดนมาได้เนาะพี่น้อง
แม่นอยู่โดนอยู่นะครับ ใส่ถุงใส่ถุง สวยงาม คัก
พวกมึงเลย
อยู่พี่ครับ พึ่งออกพึ่งออก เอาผึ้งใส่ถุงก่อนพี่น้อง
ทุลักทุเล โอเค นะครับ
ฮะ เป็นหยัง เอาแต่ว่า หักกันลงไปน้ำกันนี่แหละ เป็นหยัง ตอดติ บังบ่
เอาเลย
กล้องกันลายๆนะครับ
ชิ้นที่สอง นี่ครับ
งามงาม
นี่
โอเค โอเค เดี๋ยว โอ้ว่ามันสีขาวอากลากนะครับ ได้ขาวอกลูกเทียดเฮียเด้อ ขี้คร้านลงไปเอา แบบใด
ยาวเป็นศอก พูดเลย
พูดแล้ว คักคัก ค่อยๆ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 จับพึ่งจับพึ่งให้งออย่าให้งอ โอเค คือกักๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ได้มาจากทุ่ง
ซี่หรอ
ชี้ก็มีซ้ำ
อ๋อผมนับอยู่ไหม
เป็นบุญเนาะ ไป
ทิ้งหัวน้ำไว้
ฮะ
ทิ้งหัวน้ำไว้เดี๋ยว
สูตรใดวะ
มาใส่น้ำกันนี่ก็ได้เนี่ยตัดมาลด ตัดเป็นสองชิ้นน้อยๆอันนั้นน่ะมันสิงอ
เดี๋ยว ตัดออกหมดเลยก่อน
เหลือหัวน้ำไว้มันเฮ็ดทั้งเลย
สูตรใหม่บ่
สูตรเด็ดเด้อ สูตรเด็ดเลยบ่มีใครรู้เด้อเนี่ย ปาดเครื่องก็อ่อนเบิดแล้วครับ
เลขหยัง
เลขหยัง บ้าเลขนะครับ
แม่นบ่
หาเพิ่งไปจ่ายค่าเลขดิ ก็พอได้นะครับอย่าว่ากันนะพี่น้องครับก็อ่อนอยู่นะครับ คากับเขา แกล้ว แบบใด
ใส่ถุงไฟได้บ่
ใส่นี่แหละ แป๊บหนึ่งด้วยครับ ผมใส่ถุงก่อน นั่นแหละ ว่าแต่บ่ทับ ค่อยๆจัดไหม มา หัวน้ำไปเลย บ่มี นี่เฟิงแล้วหัวน้ำ
ดึงนั่งก่อนไว้นั่น
ดึงไว้อยู่
ตอนมือ
ตอนมือ
โอ้ โหบ่มีหรอก
บ่มีดิโอ้บ่มีเลยพี่น้อง
เฮ็ด
จังซี่ครับฝนตกนะครับ ไว้กี่พึ่งนะครับ ไปครับพอกันทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อเสียวครับนี่ซ่อนท้ายกันอยู่นี่ย่ามันหักไหม งาแก่ไหมไปครับโก้ กะ ลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะ นี่นะครับ ตัวอ่อนนะครับ ยกชิ้นนี้มาเบิ่งกันเลยครับ กะได้แต่ตัวอ่อนนะครับกะงามอยู่นะครับเป็นรอบสองครับกะอ่อนอยู่แต่พอขายได้อยู่นะครับต้องขอเบิดนะครับอย่าว่ากันพี่น้องครับถ้าพวกผมบ่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็เอาคือเก่านะครับ
แม่นครับ
เขาเอาดีกว่านะครับเพราะได้ค่ากับข้าวค่านมลูกนะครับกะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ